สมัยพระพุทธองค์เนี่ย ทรงพระชนชีพอยู่ บาง บางท่านพระองค์ก็ทรงตรัสว่า เธอ จงระวังจิตอย่าให้คิดชั่วนะ ทำได้ไหมล่ะ <laughs> อยู่ที่ไหนมันก็เหมือนกัน เรา เราจะหาที่วิเวกจิตเราก็คิดชั่วได้ที่มันจะมีครูบาอาจารย์อยู่ที่นั่นก็คิดชั่วได้เหมือนกัน ถึงที่นั่นเขาจะอบรมจิตเราดีเราก็คิดชั่วได้เหมือนกัน เลยเลยนะจ๊ะ ในเรื่องจิตคิดชั่วเนี่ย มันเกิดขึ้นได้ทุกที่ถูกไหม แค่ระวังไว้ไง ระวังใจเราอย่าให้มันชั่วอันนี้ว่า คนระวังเนี่ย ถ้าจะไม่รู้ตัวเองว่าชั่วมันก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่ถ้ารู้ว่าชั่วแล้วเราไม่ระวัง มันก็น่ากลัวหน่อยถูกไหมล่ะ อย่างพวกเธอรู้รู้ตลอด แต่ไม่ค่อยระวัง <laughs> รู้เยอะซะด้วย ท่านรู้ไหมล่ะ อ่ารู้ แต่ว่าเราไม่ค่อยระวังพอเราไม่ระวังกรรมฐานมันก็ ดำเนินต่อไปยาก จิตมันไม่แน่วแน่ ถ้าใจเราระวังเรื่องความชั่วของตัวเราให้มาก กรรมฐานมันก็เดินต่อง่าย เป็นอย่างนั้นนะ เรื่องระวังจิตเราคิดชั่วมันก็ คนสอนเตือนเราเนี่ยเขายากเขาจะมาเตือนเราแล้วมันเรื่องยาก ได้แต่บางครั้งนานๆครั้งถ้าว่าวาสนาเรายังโชคดีที่มีคนอื่นเข้ามาเตือนนะ ก็โชคดีไป แต่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับเราได้ยาก มันไม่เหมือนเราเตือนเตือนตัวเราเอง ไอ้อย่างนี้ไม่ต้องรอวาสนาไง นี่ที่คนที่เขาตั้งใจปฏิบัติเอาเอาตัวเองให้ดีเขาก็ต้องระวังเพราะว่า เรายังไม่ดี แต่เรายังไม่ดีเราไม่ระวังเราก็เสียท่า ใช่ไหมเสียท่าต้องระวังให้มากเข้าไว้เอามาที่ลูก นี่การระวังจะว่าตึงไปไหมล่ะ เออวัฒนาบุรุษนี่ ตึงไหมระวัง ตึง ตึงมันแสดงว่าเราระวังไม่เป็น เออเออวัฒนาบุรุษเออเออลูกนะ เราระวังไม่เป็นตรงไหน ตรงที่ไอ้ที่จะเราไอ้ที่เราตั้งใจระวังเรายังไม่เข้าใจ ใช่ไหม เราก็เลยระวังมันไม่เป็น อะไรเลยลูกนะดีมีสุขนะจ๊ะ อย่างพระวินัยเนี่ยมีสองร้อยยี่สิบเจ็ดอภิสมาจารอีกต่างหาก อย่างเธอจะระวังไหวไหมสองร้อยกว่าข้อ แค่ห้าข้อเธอก็ระวังตัวงอแล้ว เออเลยเลยนะจ๊ะ ถ้าครบกับกรรมบถสิบด้วยเธอไม่ต้องกระดิกตัวไปไหนเลย เออวัฒนาเอ แต่พระ ต้องระวังโทษของการ ปฏิบัติของตัวเองเนี่ยต้องสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้ออภิสมาจารอีกต่างหากนะ แล้วก็ยังมีนอกเหนือว่าสิ่งที่ต้องระวังในพระวินัยอีกต้องหลายอย่างหลายประการ และถ้าใจเรา เราไม่ระวังเรื่องความชั่วศีลเราก็พลาดง่าย พระวินัยเราก็หลุดง่ายถูกไหมล่ะ เลยเลยจ้ะ <laughs> อ่าวัฒนาบุญ อ่าเข้าใจเข้าใจ พระวินัยระวังครบไหมล่ะ ไม่ครบ นั่นแหละสิ หลักเลยแหละ แต่วินัยของเรามันไม่ครบเนี่ยการ สำรวมในจิตใจและให้เป็นสมาธิยาก เพราะว่าต่อให้นั่งทำสมาธิไปเถอะ สมาธิก็ไม่เกิดผลเท่าไหร่ หรือบางคนจะสามารถทำจิตสงบได้แต่ผลของสมาธิก็เอาไปใช้ประโยชน์อะไรต่อไปไม่ได้ อย่างนี้ก็มี พระวินัยนะ ในเรื่องพระวินัยจำจะต้อง ติทำให้จิตของเราไม่รู้สึกว่าเราเป็นคนทำลายวินัยข้อใดข้อหนึ่งด้วยความตั้งเจตนาตั้งใจเลย ยากตรงนี้ นักบวช ยาก ความสำรวมเพราะว่าเราต้องสำรวมในพระวินัย ต้องท่องไว้อย่างนั้นแหละ จิตจะคิดชั่วอะไรก็คิดชั่วในพระวินัยนี่แหละ อันอื่นคิดชั่วชั่วไป แต่พระวินัยอย่าให้เผลอคิดชั่วก็แล้วกัน อย่าระวังจิตเรานะ เราก็เอาที่ เป็นเรื่องจำเป็นของเราไปก่อนถ้าเรื่องของพระวินัยเราไม่ต้องกังวลใจแล้วใจเราไม่ต้องระวังถึงถึงขั้นที่เรียกว่ากลัว กลัวจะผิดกลัวจะตกนรกกลัวจะบาปแต่เป็นการระวังที่รู้ว่าสิ่งนี้เจตนาเราไม่ได้มี ใจที่จะละเมิดพระธรรมพระวินัยแล้ว และเราก็รู้ตลอดนะว่ารู้ว่าสิ่งใดทำเนี่ยมันควรจะต้องทำ สิ่งใดพึงไม่ควรทำเราก็รู้ว่าสิ่งนี้ไม่พึงจะควรทำ ไอ้เรื่องพลั้งเผลอสติไม่เกิดขึ้นกับเรา ในพระวินัยนะ ไม่เผลอด้วย ไม่ลืมด้วย แล้วก็ทำในสิ่งที่ควรต้องทำด้วย สิ่งใดไม่ควรทำแล้วก็ไม่ทำด้วย ถ้าอย่างเงี้ย สมาธิท่านไม่ต้องกลัวเลยแจ๋วเลย ฝึกสมาธิไม่สับสนด้วย จะเอากองไหนกองไหนก็ไม่ไม่ใช่ของที่ใจจิตใจเรารู้สึกเป็นภาระเลย มันจะเดินคล่องนะ ลองไปทบทวนเอานะ ทบทวนพระวินัย พระวินัยก็เป็นระเบียบปฏิบัติของพระ พระจะไม่ไม่ครองในเรื่องวินัยการปฏิบัติไว้ มันออกนอกทางได้ว่างั้น ใจนะมันออกนอกทางตัวมันอาจจะยังไม่ออกนะ ใจมันออกไปเยอะ ถ้าวินัยไม่สนใจออกทั้งตัวเลยทีนี้ <laughs> ใจไม่ออกอย่างเดียวตัวออกด้วยเลย <laughs> มันมีตัวอย่างให้เห็นเนี่ยเพราะว่า ถ้าเปรียบกับ ยุคสมัยถอยหลังไปสัก ยี่สิบสามสิบ ปีที่แล้วเนี่ยเอาแค่ ที่วัดหลวงพ่อเนี่ยไม่ต้องไปไกลหรอกนะ เพราะว่าที่วัดหลวงพ่อมีเสียงของท่านคอยประกาศเตือนทุกวัน ช่วงสี่โมงเย็นก็มีแล้วนะ ประกาศเตือนต่อข้อวัดปฏิบัติในพระวินัย แต่ว่าการการระวังความชั่วของนักของผู้ที่ อยู่ใน ที่ที่มีคำเตือนอย่างนี้ มันมีน้อยสมัยก่อนเนี่ยการระวังความชั่ว มีเยอะ มีเยอะถึงถึงขั้นที่เรียกว่า ใน พระภิกษุด้วยกันเนี่ยต้องคอยสอบถามต่อพระวินัยตลอด คุยกันส่วนใหญ่นะก็จะคุยกันเรื่องพระวินัย เพราะว่าความกลัว ความกลัวที่จะผิดต่อพระวินัยอย่างหนึ่ง แล้วก็กลัวว่าเราจะโดนด่า แล้วก็กลัวว่าโดนปรับ มันหลายกลัว เนี่ยเวลา การที่เราไม่รู้เลยว่าพระวินัยข้อนี้พึงปฏิบัติ ได้คิดพิจารณาไปถึงขนาดไหนเขาก็ต้องถามกัน พระบท ที่หลังก็ไปถามพระบทก่อน ถ้าผิดเขาก็ปรงอาบัติ เมื่อก่อนกิจวัตรประจำของพระส่วนใหญ่ที่เราเคยเห็นคือว่าปรงอาบัติกันบ่อย เดี๋ยวจับคู่ปรงอาบัติแหละ เย็นๆเนี่ยหลังทำทำกรรมฐานเสร็จสักทุ่มกว่ากับสองทุ่มเดี๋ยวจะเราต้องเห็นนะ พระจับคู่กันปรงอาบัติ เช้า เก้าโมงเช้า เอ่อแปดโมงครึ่งตอนที่เขาทำวัดเช้า ก่อนที่จะเริ่มทำวัดพระก็จะปรงอาบัติหน้าในศาลานวราช เดี๋ยวนี้เธอเห็นไหมล่ะ ไม่มี นี่แหละ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปไม่ใช่เป็นเพราะว่าพระวินัยเปลี่ยนอะไร แต่การระวังจิตคิดชั่วเปลี่ยนไปเยอะ ตัวนี้มันเปลี่ยนไปเยอะ พอมันเปลี่ยนไปปั๊บกรรมฐานทำไปมันก็เหมือนสักแต่ว่าทำไปอย่างนั้นน่ะ บุญมันก็ไม่เกิดคือความดีไม่เกิด เหมือนกรรมฐานล่องรอย จับแตะต้องอะไรไม่ได้เนื้อไม่ได้น้ำอะไร ทำก็ทำไปอย่างนั้นฟังก็ฟังไปอย่างนั้นเพราะว่า มันไม่สามารถที่จะเกิดประโยชน์ได้ตรงที่จิตไม่ได้ไม่สำรวมต่อพระวินัย อันนี้มันเป็นหลักสำคัญนะ เราเคยเห็นนะไม่ไม่ใช่ว่าเราพูดอย่างคนที่ไม่ผ่านมาก่อนเพราะว่าเราเคยเห็นสภาพจิตของ พระภิกษุที่อยู่ในช่วง ระวังจิตคิดชั่ว หนึ่งสมัยนั้นหลวงพ่อยังมีชีวิตอยู่ ความกลัวเนี่ยมีเยอะ ความระวังโทษของพระวินัยมีเยอะ เพราะว่าท่านจะพูดบ่อยมากไม่ว่าจะอยู่ในช่วงที่อยู่ลงพระอุโบสถก็ดีแม้นเวลาท่านลงมาในศาลาพระพินิจ เวลาเทศน์ บางครั้งท่านก็ยังก็พูดแต่พระวินัยกับพระที่นั่งบนอัฐบาท แต่ในโบสถ์เนี่ยเตือนบ่อย เตือนพระวินัยบ่อย นั้น คือพระที่อยู่ก็ต้องไงคอยระวัง มันมีความระวังระวังถึงขั้นบางทีก็นิดหน่อยไม่ได้นิดนึงหน่อยนึงก็เดี๋ยวปรงนิดหน่อยนึงก็ปรงแต่เขาที่ดีก็คือว่าครูบาอาจารย์ท่านสอนให้ปรงเป็นภาษาไทย อันนี้ คือผิดอะไรก็ว่าไปตามที่ตัวเองผิดประกาศต่อหมู่สงฆ์ประกาศต่อพระภิกษุร่วมกันแล้วว่าผมน่ะ ไปต้องอาบัติอันนั้นอันนี้มาไปกระทำอย่างนี้แบบนี้แบบนี้พระภิกษุสงฆ์ ก็ได้โปรดรับทราบอาบัติของผมด้วยนะครับ ผมจะไม่พูดไม่ทำไม่คิดแบบนี้อีก ก็ว่ากันตามตรงๆอย่างนี้แหละ แต่ที่ผมเห็นคือว่ากรรมฐานเขาดี สมัยก่อนกรรมฐานพระภิกษุ สมัยนั้นนะตอนนั้นนะแต่พระภิกษุสมัยนั้นก็ยังอยู่ถึงตอนนี้นะ ไม่ใช่ว่าออกไปหมดนะก็ยังอยู่ถึงตอนนี้แต่มันเปลี่ยนแปลงกันในเรื่องของการ ความ ความสุขในพระกรรมฐานสมัยก่อนยังมี ยังมีความเขาเรียกว่าอะไรต่อเนื่องจิตใจยังมีความรู้สึกควบคุมในอารมณ์จิตได้ดีมาก น้อยเราจะเห็นน้อยมากที่จะมีเรื่องโทสะออกมาแสดง กันถึงขั้นทะเลาะวิวาทนะ มันมีแต่น้อยมาก เวลาอยู่ในหอฉันที่เขาก็คุยกันพระวินัย ปรึกษาในพระวินัยพระบวชใหม่ก็ถามพระรุ่นพี่ เดี๋ยวนี้กระแสจิตใจแบบเนี้ยแทบจะไม่เคยเห็นมีเลย เออท่าน ลองพิจารณาเอาเถอะ ผมพูดอย่างเงี้ย นั้นเราจะหวังว่าที่ปฏิบัติแล้วจะทำให้เราดีมันไม่จริงหรอก ไม่ว่าที่ไหนเขาปฏิบัติว่าเราไปอยู่ที่ปฏิบัติเราจะดีหรือว่าที่ท่านเขาเป็นที่ สัปปายะดีเราคงจะสบายใจดีหรือเป็นที่ที่เหมาะสมกับจริตนิสัยเราคือมีป่า เป็นที่สงบสงัดวิเวกจิตใจของเราจะดีมันไม่จริง ไอ้นั่นมันเป็นแค่เปลือกภายนอกใช่ไหมล่ะ เนื้อแท้มันอยู่ที่เราระวังใจเราไม่ชั่วต่างหากล่ะ ก็เหมือนที่เขา มาที่เนี้ย แม้กระทั่งเจ้าหน้าที่หรือใครก็ตามแต่ มันไม่ได้ว่าที่นี่สบายแล้วใจมันจะสบายตาม คนจะมาสบายมันได้มันเป็นไปได้ก็เพราะว่าจิตมันคอยระวังความชั่วอยู่ มันก็เลยสบาย แต่ถ้าใจเราไม่ระวังเรื่องความชั่วต่อให้อยู่ที่นี่ก็ไม่สบาย อย่างนั้น ทีนี้เข้าใจไหมยังนะ อันนี้มีอะไรเราระวังจิตเราคิดชั่วอย่างเดียวพอ เพียงแต่เราจะกำหนดเรื่องเรื่องที่เราจะระวังว่าเราจะระวังเรื่องคิดชั่วอะไร แต่ถ้าเป็นพื้นฐานของการปฏิบัติเพื่อให้เป็นผลได้เราก็ต้องระวังเรื่องของศีลบ้าง เรื่องของพระวินัยถ้าพระก็ต้องพระวินัยใช่ไหมล่ะของเธอก็ต้องกรรมบถสิบอย่างเงี้ยถึงจะดี เราก็ต้องระวังเรียกว่าระวังทุกลมหายใจเข้าออกมันต้องแบบนั้นคอยจี้คอยคิดคอยเตือนคอยนึกถึงคอยคิดว่าเราจะพลาดไหม เราจะพูดพลาดไหมเราจะคิดพลาดไหมเราจะกระทำพลาดไปหรือเปล่ามันต้องระวังนี้ตลอดไป แต่มันไม่ได้ทำให้เราเคร่งเครียดจนเรากิจอื่นทำไม่ได้หรอกนะ เพียงแต่เราคอยระลึกนึก เตือนตัวเองว่าที่เราต้อง อยู่ทุกวันเนี่ยเราต้องพยายามเอาให้รอด แต่ถ้าเราระวังจิตมันคิดชั่วไม่เอาไม่รอดแล้วก็ ต่อไปเราจะอยู่ที่ไหนก็ไม่มีทางเลย ที่จะพ้นไปได้ ว่างั้นนั้นเรื่องสถานที่มันเป็นของรองลงมา แต่เรื่องที่สำคัญคือว่าใจเราต้องระวังเรื่อง เรื่องความชั่วของจิตไว้ก่อนเป็นอันดับแรกเลย โดยเฉพาะที่ว่าให้ฟังนะ ศีลของเราเนี่ยศีลประจำตัวเธอเนี่ย ตามตามสารรูป สารรูป ถูกไหมสารรูป สารูป ตอนตาต่อเติมเราเรือตัวแล้วกัน <laughs> เอาใครจะเข้าธุระก่อนก็ไปนะเดี๋ยวไหว้พระกัน เห็นไหม เข้าน้ำท่าก่อนลงไป นี่เขาเต็มกำลังกี่โมง
เที่ยงครึ่งครับแต่ว่าเที่ยงเริ่มบวงสรวง
อ๋อ ท่องได้หมดไหมสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ <laughs> ท่องย่อๆเลยปาราชิกสี่สังฆาทิเศษสิบสาม <laughs> ปาจิตตีเจ็ดสิบสองว่าไปนะ <laughs> อนิยตสองก็ว่าไปเลย
ไม่ไม่ค่อยเข้าใจ ว่าจะทำยังไงไม่ไม่ให้มันระวังมากเกินไป เราไม่ค่อยเข้าใจใน ในข้อศีลข้อนั้นครับว่าทำยังไงถึง จะไม่ผิดโดยเจตนา มัน บางข้อแบบขุดดินเนี่ยครับ แต่เรา จะตั้งใจให้มันแบบ มีปัญญาในการรักษาศีล จะจะไม่ค่อยเข้าใจตรงจุดนี้ครับ
คือทำไปก็ต้องทรงสมาธิไปเราเรามีสมาธิไม่พอเราก็พยายามข่มใจเราให้นิ่งในสมาธิแล้วก็ค่อยพิจารณา พิจารณาถึงสิ่งที่พระองค์ทรงตรัสบัญญัติเอาไว้อย่างนี้
ไม่ไม่คือไม่เข้าใจในเจตนาในในการบัญญัติข้อนั้นนะครับ ว่าท่านต้องการเจตนาอะไรในการบัญญัติข้อนั้น
เจตนาของพระองค์ไม่มีอะไรยิ่งไปฝ่า ให้จิตของเรามันบริสุทธิ์ที่มันไม่มีความโลภความโกรธแล้วก็ความหลง เจตนาในศีล
บางทีเราเราทำ ขัดกับข้อบัญญัติ แต่เจตนาเราไม่มีชั่วอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ ไม่ค่อยเข้าใจตรงจุดนี้ว่า ว่าว่าจุดไหนมันผิดไม่ผิดอะครับ
ก็เจตนาหังภิกขเวกัมมังวัฏามิไง
อันนี้ก็ไม่ไม่ค่อยเข้าใจตรงจุดนี้แล้วมันก็ จะจะเครียดแล้ว
อันนี้จริง ส่วนใหญ่เลย เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่เข้าใจเนื้อหา ที่พระองค์ทรงตรัส ในการที่ให้เราละละเสีย หรือว่าระวังถูกไหมล่ะ ส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้น
บางทีก็ ไปตำหนิเขา ทั้ง การทำของเขาบางที มันผิดในในลักษณะของการบัญญัติ แต่เจตนาไม่ผิดบางทีก็ ไม่ค่อยเข้าใจตรงจุดนี้
สองอย่างมันต้องเดินไปด้วยกันศึกษาปริยัติก็ต้องศึกษาในเรื่องปฏิบัติเพราะว่าสมาธิไม่พอเราก็ไม่เข้าใจปริยัติ ถ้าปริยัติอย่างเดียว แล้วสมาธิมันไม่พอปริยัติเราก็อ่านไม่รู้เรื่อง หรือถ้าเรามีสมาธิอย่างเดียวเราไม่ศึกษาปริยัติเราก็มีสิทธิ์ที่จะพลาดได้ มันต้องเดินคู่กันไป วันหนึ่งนะท่านจะเข้าใจมันเองเนี่ย แต่อยู่ที่ว่าเราพยายาม พยายามเจริญสมาธิ เจริญสมาธิไปแล้วก็ลองศึกศึกษาทบทวนในพระวินัยไป อันไหนที่เราคิดว่ามันไม่เป็นเป็นที่ข้องในใจเราไหมว่าเราคิดว่าเราไม่มีเจตนาอันนี้เราจะไม่พลาด เราก็ เอาขีดเอาไว้ อันไหนที่เราไม่แน่ใจว่าเรายังไม่เข้าใจในในพระวินัยข้อนี้เราก็ล็อกไว้ พยายามทำสมาธิแล้วก็ไปตีโจทย์อันเนี้ย ค่อยๆตีโจทย์ในนั้นมันจะมีในการศึกษามันมีทั้งในพระไตรปิฎก ในพระวินัยไตรปิฎกก็มีใช่ไหมล่ะมีทั้งที่ครูบาอาจารย์ท่านสอนอธิบายไว้ก็มี เราก็เอามาอ่านพิจารณาดู ถามเนี่ยบางทีองค์หนึ่งก็ตอบอย่าง อีกองค์ก็ตอบอย่าง
คือจะไปหาความรู้จากใครตอบแล้วมัน ไม่ได้
ตาย ท่านคงหัวหมุนน่ะ
ก็บอกว่าไม่ต้องยึดอะไรก็
เหมือน เออหัวเป็นน็อตน่ะน้อง
เราก็สงสัยก็ไม่กระจ่างในใจ ในส่วนข้อนั้น
เจริญสมาธิทำสมาธิ หนักเรื่องสมาธิแล้วก็พิจารณา ทำจิตให้โปร่ง สะอาดดีก่อนเราก็ค่อยพิจารณาไปเดี๋ยวความรู้มันจะผุดขึ้นมาในใจแล้วท่านจะเข้าใจมันเอง ดีกว่า ถามคนอื่นเขา แต่ว่าในคำตอบในพระวินัยเนี่ยจากหลวงพ่อเนี่ยผมว่าชัดเจนแล้วล่ะ ถ้าท่านศึกษาในพระวินัยนะที่ท่านอธิบายเนี่ยเอาเทปเปิดอันไหนตรงไหนที่นั่นเทปเปิดไปเปิดทวนไป ทวนไปแล้วก็นิ่งแล้วก็ทำสมาธิ ทำสมาธิแล้วก็ฟังดู ฟังดูยังไม่เข้าใจแล้วก็ปิดก่อนเข้าสมาธิใหม่ ทำสลับกันไปสลับกันมาเงี้ย ไปทีละข้อละข้อละข้อจนเรารู้สึกว่าเคลียร์แล้วอันนี้เราไม่หนักใจอันนี้เราทำใจได้อันนี้เราเข้าใจดีแล้วเราเข้าใจด้วยตัวเราเองเนี่ยมันเป็นความรู้เรื่องมันปัจจตัง คนอื่นพูดเนี่ยมันนี่เหมือนเราตอบใจเราได้ งั้นเราก็จะหมดสงสัย คนอื่นอาจจะบอกว่าผิดแต่สำหรับเราเราไม่สงสัยในสิ่งที่เราทำเพราะว่านี่คือสิ่งที่เรากระจ่างแล้ว อย่างเงี้ย เห็นไหมล่ะเหมือนท่านเดินเดินอยู่ในเขตของสงฆ์ เห็นเงินตกท่านหยิบมันปั๊บ อีกองค์บอกท่าน ลักทรัพย์ ของคนอื่นก็เนี่ยท่านเอาของเข้ามาทำไม เจอคนนี้เข้าทำไง แล้วท่านไม่ทราบว่าของถ้าตกอยู่ในสงฆ์เขาไม่มีเจ้าของถ้าไม่เก็บจะโดนปรับ แต่เราไม่ได้เก็บเอาใส่กระเป๋าเราไปเป็นของเราเนี่ยเราเก็บเข้ากลางกลางของสงฆ์ อย่างเงี้ย อ่านั้นเรารู้ด้วยตัวของเราว่าเราไม่ได้เก็บเพราะเราเราอยากได้ทรัพย์ที่ตกแต่เราเก็บตามตามหลักที่พระเจ้าทรงสอนว่าของอะไรถ้าตกอยู่ในสงฆ์นะ ในเขตของสงฆ์เงินเนี่ยต้องเก็บ เก็บเข้าสงฆ์ซะ แต่ถ้านอกเขตสงฆ์เก็บโดนนะ โดนนะชาวบ้านก็ต้องมองอ้าว เป็นพระอะไรวะ อย่างมากๆอยากอยากนู่นอยากได้นี่เงินตกยังเก็บของกูเลยวะเนี่ย คือศึกษามันต้องศึกษาซ้ำๆอ่านบ่อยๆอ่านไปเข้าสมาธิทำจิตให้มันสงบดีแล้วก็ค่อยๆกลับมาพิจารณาอ่าน หรือว่าฟังฟังหลวงพ่อท่านแนะนำ ทำซ้ำไปซ้ำมาซ้ำไปซ้ำมา มันหนีละท่านไม่ได้นั่นเรื่องที่เราจะไม่เข้าใจไม่มีหรอก วันหนึ่งเราต้องกระจ่าง พอเรากระจ่างแล้วเนี่ยเราไม่ต้องถอยหลังแล้วคือเรื่องความรู้ไม่เสื่อม แต่ถ้าเราเอาแต่อ่านแล้วสมาธิเราไม่ถึง วันหนึ่งเราก็ต้องลังเลสงสัย เดี๋ยวเราก็ต้องลังเลสงสัยถูกไหมล่ะ พอเราสงสัยไปถามคนอื่นเขาเขาก็ตัวสงสัย เราก็เลยได้ตัวสองสองตัวสงสัยสองตัวเพิ่ม <laughs> เรื่องของกูก็สงสัยเรื่องของมันมันก็สงสัย ก็มันพูดไม่เคลียร์นี่หว่าแสดงมันต้องสงสัย ใช่ไหม แต่ที่ถูกคือเราต้อง เรียนด้วย ปฏิบัติด้วย ต้องคู่กันไปสองอย่าง เรียนไปปฏิบัติไปเรียนไปปฏิบัติไปทำไปแล้วมันใช่ไม่ใช่แล้วก็ลองทำสมาธิถ้ามันผิดพลาดไปแล้วก็ขอเข้ามาพระรัตนตรัยปรงอาบัติเสียแล้วเอาใหม่ ทำใหม่ อย่างเงี้ย มันไม่เกินไปเพราะว่าในพระวินัยที่เสี่ยงมากคือว่าพื้นฐานคนคนนั้นยังรักษาศีลห้าไม่บริสุทธิ์ อย่างเงี้ย ถ้าได้แค่ศีลแปดบริสุทธิ์ดีนะเป็นพระไม่เสี่ยง เป็นพระไม่เสี่ยงคือไม่เสี่ยงอเวจีมหานรก อันนี้ไม่เสี่ยงแต่เราไม่ถึงท่านตกอเวจีมหานรกเราก็คอยชั่วหน่อย อ่าแล้วเสี่ยงปจิตตี ถ้าปจิตตีเราไม่ได้ทำก็จะปล่อยปละละเลยไปจนไม่รู้จักที่จะเอ่อเรามาระวังนะ เราอย่างเก่งแล้วก็ขอเข้ามาแล้วก็ ให้สงฆ์รับทราบเราก็ยังเปลี่ยนเปลี่ยนตัวทันนี่เปลี่ยนแปลงตัวเราทัน แต่ถ้าเราไม่รู้ว่าข้อนี้ผิดพระวินัยเนี่ยแม้จะเป็นปาจิตตีทำจะเป็นนิดก็ลงอเวจีได้เหมือนกัน แล้วตอนเป็นฆราวาสศีลห้าดีมั้ย